สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ทุกวันอาทิตย์ครับพบกับรายการพาเศรษฐกิจวิกฤตประเทศ กับพี่สุนันท์ศรีจันทรานะครับ ผู้สื่อข่าวอาวุโสมาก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  ใน ทางด้านข่าวเศรษฐกิจและตลาดหลักทรัพย์นะครับ เกาะติดสถานการณ์ข่าวนะครับมาอย่างต่อเนื่อง นะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับ นอกเหนือจากการคุยกับผมแล้วโอ้พี่สุนันท์ยังมีช่องทางในการนำเสนอข่าว หลายช่องทางแต่ที่นี่มันจะคุยกันแบบ เรียกว่าเอามันมันเจาะลึกไปให้ถึงแก่นหน่อยนะครับ ก่อนจะเจอพี่สุนันท์นะครับ ก็เรียนท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกันสนับสนุนอาราบิก้าเบต้าบีครับ มันหวานมันกาแฟสุขภาพนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ซื้อสินค้า ผ่าน Shopee อยู่แล้วนะครับนี่ซื้อตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปพบกับพี่สุนันท์กันเลยครับวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของคุณกิตติรัตน์ณระนอง มาเฉลยกัน ว่าเอ๊ะ ทำไม ถึงยังไม่เข้าครม.ผ่านเหตุการณ์มาเกือบเดือนแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับคณะกรรมการสรรหามีมติเรียบร้อย ถึงวันนี้ยังไม่กล้าเข้าและเรื่องร้อนก็เรื่องภาษีนะครับที่จะขึ้นแวตแล้วก็จะลดโน่นนี่นั่น ก็ ว่ากันไปมาดูสิครับว่ารัฐบาลกำลังถังแตกหรือไม่อย่างไรไปพบกับพี่สุนันท์กันเลยครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ เออนี่ก็รอรอมาหลายสัปดาห์นะ
เป็นไง อ่า
เมื่อไหร่คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง จะได้รับการอนุมัติ จากครม.เข้าครม.ให้นั่งเป็นประธานคณะกรรมการ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ หลายสัปดาห์นะครับแต่ละสัปดาห์ผ่านไปผ่านไป เราก็รอดูนะเมื่อไหร่จะนำเข้าครม.และเชื่อว่า นายกิติรัตน์ ณ ระนองก็รออยู่เหมือนกันนะ คือตอนนี้ บุญมาแต่วาสนาไม่ส่งนะ และไม่แน่ใจนะครับ นี่เหลืออีกประมาณสามสัปดาห์ข้างหน้า วาสนา ของนายกิติรัตน์ ณ ระนอง จะได้เป็นประธานแบงก์ชาติหรือไม่ ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะล่าสุดคณะกรรมการกฤษฎีกาก็บอกว่า ยังไม่ได้รับเรื่องที่ให้มาตรวจสอบคุณสมบัติ ถ้ายังไม่ได้ นำไปเสนอตรวจสอบคุณสมบัติก็แสดงว่าเรื่องมันถูกดองอยู่ที่กระทรวงการคลังคำถามคือ ทำไมเรื่องกิติรัตน์ถึงถูกดอง ก็คงกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนายกรัฐมนตรีคนก่อนนะครับ ก็ในกรณีนายพิชิตชื่นบาน ก็ต้องมีอันเป็นไปหมดวาระก่อนเวลา คราวนี้เนี่ย ผู้ที่ส่งนายกิติรัตน์เข้าประกวดที่อยู่เบื้องหลังผลักดันจนสำเร็จเนี่ย ข้อคงกังวลว่า ถ้าจะดันต่อไปนายกิติรัตน์ มันอาจจะมีปัญหา ซ้ำรอยขึ้นมาก็เลยถอย ตอนนี้ก็เลยหาทางอยู่ไงว่าจะทำยังไงให้นายกิติรัตน์เข้าไปนั่ง คุมแบงค์ชาติ โดยที่ไม่เสี่ยง กับเสถียรภาพของนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตร ตอนนี้เราก็เลยรอนะครับค้างเติ่งอยู่ มันค้างอยู่ตรงไหนค้างอยู่เพดานอยู่ ดองอยู่ที่กระทรวงการคลัง มีโอกาสไหม เป็นไปได้ทั้งสองทางครับ ที่วาสนานายกิติรัตน์คงมีเท่านี้แหละชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้ไปต่อไม่ได้ไปนั่งคุมแบงค์ชาติ หรือ จนกว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ส่งเข้าประกวดนายกิติรัตน์เนี่ยจะมีทางออก นะรัฐบาลจะมีทางออกว่าเออไปนั่งได้แล้วไม่เสี่ยงแล้วอุ๊งอิ๊งไม่มีปัญหา แต่มีปัญหาก็มีปัญหาเรื่องอื่นเรื่องกิติรัตน์ไม่มีปัญหา จนมั่นใจนะครับคราวนี้นายกิติรัตน์ก็ร้องเพลงรอต่อไป
ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหมพี่
อาจจะรอเกอร์ก็ได้
นะ
ครับ
มันเป็นแบบนี้ ผมคิดว่าท่าทีของคุณทักษิณเนี่ยมันชัดเจน ตอนออกมาพูดโอ้ยแบงค์ชาติเก่งๆทั้งนั้นแต่ไม่มีประสบการณ์
ครับ
ทักษิณก็พยายามจะบอกว่า ตัวเองมีประสบการณ์ ไอ้นี่อันหนึ่ง
ครับ
แต่มันลึกไปกว่านั้นเนี่ย ก็แสดงว่าไอ้กระบวนการที่พรรคเพื่อไทย ออกมาถล่มแบงค์ชาติเนี่ยมันมีที่มาจากหลักคิดของผู้มีอำนาจเหนือพรรคเพื่อไทย จึงต้องส่งกิตติรัตน์เข้ามาให้ได้ นะ รู้ตั้งแต่ต้นว่ามีปัญหา ตั้งแต่วันที่คณะกรรมการสรรหานะสิบเอ็ดพยเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย จะเดือนแล้ว ยังไม่กล้าเข้าครม.นักข่าวไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ไม่กล้าพูด ไม่แสดงความเห็น นะก็เหมือนที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับว่า เลขา คณะกรรมการกฤษฎีกานะคุณประกรณ์นิลประพันธ์เนี่ย ตอบผู้สื่อข่าวว่า เรื่อง คุณสมบัติของคุณกิตติรัตน์เหรอ กระทรวงการคลังไม่ได้ถามมา เห็นไหม ทีนี้เนี่ยคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยเขาเคยวินิจฉัยไว้แล้ว เรื่องของ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งตอนนี้มันมีการถกเถียงกันเวลาเขาตั้งที่ปรึกษานายกเนี่ยแยกเป็นสองทางเรื่องแรกที่ปรึกษานายก กับที่ปรึกษาของนายก ไอ้คนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยเขาจะเลี่ยงมาใช้คำว่าที่ปรึกษาของนายกแบบเดียวกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
อืม
ตอนตั้งคุณกิตติรัตน์เนี่ยนะคุณเศรษฐาก็ตั้งแบบนี้ แต่กฤษฎีกาเขาบอกว่า ไอ้กรณีที่คล้ายๆแบบนี้เนี่ยนะ มันเข้าเกณฑ์นะ ทีนี้เนี่ยไอ้กระทรวงการคลัง ไม่ถาม ไม่กล้าถามหรือเกรงใจผู้มีอำนาจหรืออะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้แต่มันจะเหมือนกับที่พี่สุนันท์ว่าครับท่านผู้ชม เสนอไปสุ่มสี่สุ่มห้าตายยกคณะแบบคุณเศรษฐาได้อันนี้ก็
ครับ อืม
ขยายความมาให้ฟังกัน
อืม
ครับผม
ก็ตายยกแกงอะนะถ้าไปถ้าไปเสี่ยงก็เลยตอนนี้ก็ให้
ตายยกแกง ใช่
ให้ให้รู้สึกว่าคนที่จะเสียใจ ก็มีคนเดียวนะ ก็กิตติรัตน์
ครับ
เพราะคนอื่นเนี่ยถ้ารู้ว่าทางไปเนี่ยมันเสี่ยงเขาไม่เลือกจะเสี่ยงเขาอยากอยู่นานๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่อิ่มอ่ะ
ถูก
ยังไม่หนำใจ
ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ผลงานก็ยังไม่มียุบสภาก็ไม่ได้ยุบตอนนี้ตายหาแพ้พรรคประชาชนแน่นอน
อ่า อืม <laughs> อ่า ก็ฝากถึงคุณกิตติรัตน์นะ
ครับ
ถ้าแบบรอเบื่อเบื่อแล้วบอกไม่เอาแล้วผมจะไปทำมาหากินอย่างอื่นแล้วไม่เอาแล้ว นะเปิดทางเพื่อจะให้ ขบวนการการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยมันเดินต่อไปได้ไม่ต้องมาสะดุดไงรอประธาน
ครับ
คณะกรรมการ นะตกลงถ้าไม่มีคณะไม่มีประธานนะ คณะกรรมการก็ทำงานลำบากนะใครจะรักษาการ ในตำแหน่งประธาน
ครับ
นะ นี่มันก็เลยทำให้เนี่ยเพราะว่าอยากได้คนของตัวเองไปคุมหน่วยงานอิสระ ไปกดหัวค่อยอยู่เนี่ยเมื่อเกิดปัญหาเลยตกลงประเทศชาติเราเสียเวลาไปเท่าไหร่แล้ว จะเดือนแล้วใช่ไหม แล้วคิดว่าเดือน ปีนี้จะมีโอกาสได้ตั้งไหมในกิติรัตน์ คงไม่ได้ยังไม่เห็นเลยไม่มีสัญญาณเลย นะงั้นประเทศชาติเราต้องเสีย เสียเวลาไปเฉพาะเรื่องนี้นะ ก็ไม่ต่ำกว่าสองเดือนเลยสุดท้าย ดีไม่ดีนะ สรรหาใหม่ครับ
อ่า ไปเรื่องต่อไปหน่อยอยากถามความเห็นหน่อย
ครับ ครับ
เรื่องขึ้นภาษีแวตเนี่ยโอ้โหโคตรใจกล้าเลยสมัยลุงตู่นะจากเจ็ดเป็นสิบเนี่ยด่ากันพึมเลย
ครับ
นี่กล้าจะสิบห้าพี่คิดว่ามาจากเหตุผลอะไร
ครับก็เรื่องเรื่องภาษีที่จะมีอยู่สองภาษีสามภาษีนะครับ ภาษี รายได้บุคคลธรรมดาตอนนี้สูงสุดสามสิบห้าจะเหลือสิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ภาษีเงินได้นิติบุคคล รายได้นิติบุคคล จาก ยี่สิบ จะเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้เป็นการแบบว่าไปจูงใจ นะเขาคิดว่าภาษีต่ำๆในการหลีกเลี่ยงมันจะน้อยลง แล้วก็จะดึงนักลงทุน ให้มีการลงทุนมากขึ้น มีการจ้างงานมากขึ้น บริษัทเนี่ยก็จะมีกำไรมากขึ้น เพราะเสียภาษีน้อยลง นะไอ้นี่เป็นในในเชิงบวก ซึ่งหลายประเทศก็เลือกที่จะ ทำแบบนี้นะฮะ มันจะจูงใจให้บริษัทต่างชาตินี่ย้ายทุนเข้ามาบอกมาทำในประเทศไทยมันเสียภาษีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คราวนี้เนี่ยภาษีที่คนพูดถึงกันมา ไอ้ตัวสองตัวแรกนะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลกับบุคคลธรรมดาเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีกระแส ต้านกันเท่าไหร่ นะ ก็บางทีก็สนับสนุนด้วยซ้ำไป แต่ว่าพอมาแวะปุ๊บเนี่ย มาเลยนะครับ ทัวร์ลงเลย บอกตอนนี้เนี่ยคุณจะทำให้ มันประเทศมันเจ๊งอ่ะ สินค้าปัจจุบันนี้การบริโภคการจับจ่ายใช้สอยมันน้อยอยู่แล้ว ถ้าคุณขึ้นภาษีที่ไม่มีไม่มีอัตราที่แน่นอนจะขึ้นเท่าไหร่ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวต ภาษี มูลค่าเพิ่มเนี่ยครับ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ สิบหรือเปล่า นี่คนมีหลายรัฐบาลพยายามจะทำจะจะทำนะครับถังแตกอ่ะเงินไม่มีอ่ะ จะเก็บแวตเพิ่มแล้วต้องถอยมาสุดท้ายมายืนที่เจ็ดรัฐบาลนี้ก็พยายามแต่พอมีกระแสต้านนี่ล่าสุดนะครับที่บอกว่าเฮ้ยสื่อมวลชนเข้าใจผิดไปคลาดเคลื่อนนะมันแค่แนวคิดเฉยๆ แต่ถ้าขึ้นนะครับมันจะผลกระทบ ก็หนักแล้วสินค้ามันจะแพงขึ้นการบริโภคจับจ่ายใช้สอยจะน้อยลง มันก็จะซ้ำเติม สถานการณ์เศรษฐกิจการค้าลงไปอีก
ผมถามหน่อย
ก็แล้ว ครับ
แสดงว่า รัฐ
คือตอนนี้เนี่ย
ไม่มีเงิน
คืออ่า คุณสุริยานเวลาคนไม่มีเงินจนตรอกเนี่ย
ครับ
นะ มันจะมองทุกช่องทางนะ จะเอาตรงไหนวะ เอาใครได้วะ จี้ปล้นได้ไหมรัฐบาลจี้ปล้นไม่ได้แต่รีดได้ ไม่ใช่ไถนะแต่รีดภาษีได้
ใช้ศัพท์ดีเหรอ
อืม
จี้ปล้นไม่ได้รีดได้
ใช่รัฐบาลจี้ปล้นใครอ่ะ ก็รีดได้ แต่จริงๆนะครับถ้ารู้ว่า ถ้ารู้ว่าถังแตก สถานการณ์การคลังย่ำแย่ มันควรจะลดรายจ่ายอย่างอื่นนะแต่นี่กำลังจะเพิ่มรายจ่ายขึ้นมาอีก หมื่นบาทเฟสสอง ผู้สูงวัย คนแก่ จะแจก ซึ่งแสนห้ามันละลายหายไปสูญสิ้นไปแล้วนะครับ ไม่เห็นฝุ่นแล้วไม่เหลือซากเลยนะพิสูจน์ซากไม่ได้นะไอ้แสนห้ามันหายไปตรงไหน
แล้วไม่เห็นเลยนะว่า เศรษฐกิจกระเตื้องอะไรขึ้นเนี่ยเออ
เออไม่คง
เงินก็ไม่มี จะแจกเฟสสอง
อืม แม่ค้าไม่เคยนี่ไม่เห็นบอกโอ้โหดีจังขายของดีจัง นะไม่มีเลยเหมือนเดิมนี่มาเฟสสองขณะที่สถานการณ์คลังมันแย่ตอนนี้ประเทศต้องประหยัดรัฐบาลก็ต้องประหยัด
ไม่มี
ให้จ่ายที่จำเป็น ไอ้การโกงกินฟุ้งเฟ้ออะไรต่างๆมันต้องหยุดนะเพื่อประเทศให้อยู่รอด แต่ตอนนี้ทางออกในแว็กเนี่ยคือมันเหมือนอะไรนะที่ภาษาเขาใช้เนี่ยมันเห็นภาพนะโยนหิน ถามทาง
อ๋อ
ดูกระแสเป็นยังไงพอต้อยบอกพอมีกระแสต้านด้วยสื่อมวลชนเข้าใจผิดเป็นแค่แนวคิดเฉยๆนะต้องบอกว่าแว็กเนี่ยนะเป็น รายได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐบาล
ตอนนี้นะฮะ
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะพี่ทวนอีกที
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าขึ้นอีกเท่าหนึ่งก็กะว่าทะลุเลย แต่คนจะมีกำลังซื้อเหรอ
นั่นน่ะสิ สิบห้าเจ๊งทำไมไม่เขาบอกบางประเทศเขาเก็บเก้านะ สิบห้ามีนะยุโรปบางประเทศยี่สิบนะแวกนะ โอ้โหพี่จะเอาอย่างนั้นนะครับแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์คนจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ไม่นี่พี่ในฐานะประสบการณ์ตรงนะ
อ่า
ลูกสาวทำร้านอาหารอยู่ทำร้าน ชาเนี่ย โอ้โห ร้านอาหารเนี่ยนะ ไม่ว่าเขาจะคิดแวตหรือไม่คิดแวตเขาเรียกว่าบวกบวกเนี่ยครับท่านผู้ชม
ครับ
หรือเอาแวตไปซ่อนไว้ข้างในเนี่ยมันอยู่ในต้นทุนยังไงก็มันอยู่ในต้นทุนเพราะพอแวตขึ้นนะ
ครับ
มันเท่ากับของทุกอย่างจะขยับขึ้น
โอ้โห
คนไม่มีกำลังซื้อและเงินเฟ้อ
ใช่
มันจะเป็นยังไงอ่ะพี่
อ่า เนี่ยเนี่ยอย่างร้านอาหารนะยกตัวอย่างผมก็เคยทำร้านอาหารนะ สมมุติว่าบางร้านเนี่ยเขามีเขาว่า ส่งเสริมพนักงานมี service และมี
ครับ
แวต เป็นสิบเจ็ดแล้วนะร้อยหนึ่งต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอีกสิบเจ็ดบาท
ครับ ครับ
นะ เพราะ service charge นะแล้ว tax ให้แล้วก็ภาษี แวต เนี่ยนะ ถ้าเกิดขึ้นเป็นสิบห้าร้อยหนึ่งเรากินข้าวร้อยบาทจ่ายเพิ่มอีกยี่สิบห้าบาท ผมกินข้าวแกงดีกว่าเลย ไม่เอาแล้วนั่งห้องแอร์หรูๆภัตตาคารหรูๆไม่เอาแล้วนะ นี่ฟังตัวเลขอีกตัวเลขที่น่าตกใจเลย ตอนนี้เนี่ย รายได้ ภาระการจ่ายดอกเบี้ย ของรัฐบาลนะครับปัจจุบันนี้อยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ เอ่อ รายได้ คือรายได้เนี่ยสมมติร้อยบาทเราต้องเป็นภาระที่จ่ายดอกเบี้ย ที่กู้มาเนี่ยแปด แล้วก็จะขึ้นเป็น เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้
ใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า และหลังจากปีสองแปดจะขึ้นไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำมาหากินร้อย ได้เงินเนี่ยทำงาน ทั้งวันเนี่ย เอาทั้งเดือนแล้วกัน ได้มาร้อยบาท
ครับ
จะต้องจ่ายดอกเบี้ยยี่สิบสี่บาทนะ
อ้าวแบบนี้ไม่เจ๊งกันเลยครับประเทศอ่ะ
แล้ว มาก็เหนื่อยแล้วจะมีเงินที่ไหนไปพัฒนาประเทศครับ
นั่นสิ
ไม่เหลืองบนะงบส่วนหนึ่ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะต้องไปเป็นภาระดอกเบี้ย
อะไรนะอุ้งอิงเขาประกาศว่าไงนะอุ้งอิงเขาประกาศว่าไงนะ
นี่นะครับก็
อะไรนะ สามลุงสามปออะไรเนี่ย เลือกเขาแล้วก็จะเจริญรุ่งเรือง โอ้ย เอาตอนนี้คนมันเริ่มทนไม่ไหวจริงๆนะครับพี่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราอยู่กับรากหญ้า
มันมันมัน เออ
นะเราทำร้านอาหาร
ครับ
พอ เราขายไม่ได้นะ คนที่เราเคยไปซื้อของต่อที่ตลาดเนี่ยนะโอ้จากขายเนี่ยนะ
ครับมันเป็นลูกโซ่ล่ะเป็นลูกโซ่เป็นลูกโซ่
เออวันละห้าพันนะพี่ตอนนี้เหลือสองพันเหลือพันห้า เหลือเจ็ดร้อยแปดร้อย มันมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ครับมันมันเป็นระบบลูกโซ่มันก็กระทบไปหมดนะ แล้วก็การพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอย่าพูดอย่าเพ้อเจ้ออย่าฝัน นะสัมผัสกับข้อเท็จจริงเนี่ยมันมันสัมผัสได้ นะ อย่าบิดเบือน
แล้วพี่คิดว่า รัฐบาลนี้มันจะแก้เศรษฐกิจสำเร็จไหม
ก็ไม่ ไม่เห็นเลย นี่เรายังไม่พูดถึงปีหน้านะวันที่ยี่สิบมกราเนี่ยทั่วโลกสั่นสะเทือนนะทรัมป์เข้ามานั่งเนี่ยทรัมป์เข้ามานั่ง
ทำไมฮะ ทำไม
ก็นโยบาย
อ๋อตอนทรัมป์มาอ้าว
สงครามภาษี สงสงครามการค้าและก็การขึ้นกำแพงภาษี
ครับ
ซึ่งผมยังไม่เห็นว่าเราจะ ได้ประโยชน์อะไรจาก
ครับ
สงครามการค้า และมาตรการ กำแพงภาษีของสหรัฐ เพื่อทำให้สหรัฐเนี่ย จะเสียเปรียบดุลการค้าประเทศต่างๆเนี่ย นะมันเสียเปรียบน้อยลง
อืม
ก็เนี่ยแหละครับก็ตอนนี้ทั่วโลกพูดกันหมดนะนักวิชาการในประเทศเราก็พูดว่ามันถึงส่งผลถึงปีหน้าที่บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยบางคนมองโลกสวยนะปีหน้าจะ
ครับ
สามจุดห้าสาม ซึ่งแบงก์ชาติมองประมาณสัก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
จี ดี พี ปีหน้า
ครับ
แต่ว่าบางคนก็มองว่ามัน สามเปอร์เซ็นต์ จะได้เลย นะมันมันจะโยงใยนะครับขอพูดต่อ
ครับ
มันโยงใยถึงมุมมองการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนในตลาดหุ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เราปิดเนี่ยล่าสุดไปก็แถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดนะประมาณนี้ ก็ การที่จะไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยแม้แค่เอื้อม ภายในสามสัปดาห์ข้างหน้า ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะไปถึงเพราะไม่ได้เห็นปัจจัยอะไรบวกมากมาย จะมีก็เรื่องของกองทุน ที เอส จี หรือกองทุนรวมไทย เพื่อความยั่งยืน ซึ่งจะระดมขึ้น เงินเข้ามาได้สักประมาณหมื่นล้านแต่หมื่นล้านก็ ไม่พอยาไส้ตลาดหุ้น ขนาดวายุภักษ์แสนห้าหมื่นล้าน ดัชนียัง ตีฝ่าพันห้าร้อยจุดไปไม่พ้นเลยเออเนี่ยทั้งที่ใช้เงินไปประมาณแสนกว่าล้านนะ
ไม่ไปไหนเลย เออ ตอนนี้วายุภักษ์จ่ายไปแสนกว่าล้านแล้วฮะ
เชื่อว่า เข้าใจว่าน่าจะแสนกว่าล้านแล้ว
อ่าตั้งแต่วายุภักษ์ออกมาจนถึงวันนี้เนี่ย ดัชนีขยับขึ้นเท่าไหร่
เดี๋ยวนะครับประมาณสัก โอ้ห้าหกสิบจุดเคยไปประมาณสักร้อยกว่าจุดนะ
แต่ก็หัวทิ่มกลับมา
ก็ตอนที่หนึ่งพันห้าร้อยหกจุดนะ
ครับ
ครับแต่ตอนนี้เนี่ยถอยลงมา ห้าสิบกว่าจุด ก็ขึ้นมาสักห้าหกสิบจุดอ่ะ
ในทัศนะพี่คิดว่ากองทุนวายุภักษ์เนี่ย
เพราะว่า
จะประคองหรือทำให้ตลาดหุ้นเนี่ย พุ่งขึ้นได้กว่านี้มากน้อยแค่ไหน
ไม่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 ได้แล้วครับตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้คือเขาบอกว่าเอ่อมันเป็นเหยื่อของฝรั่งไปแล้วแสนกว่าล้านที่ใช้จ่ายไปฝรั่งรอจังหวะอยู่บอกโอ้โหดีเลยตั้งกองทุนวายุภักษ์
อ๋อ ครับ
โยนโยนหุ้นใส่มือวายุภักษ์ ตอนนี้แบกไป แบก
คือฝรั่งขายหอบเงินกลับบ้านไปแล้ว
ต้นทุน อ่าก็จะคือวายุภักษ์มาเนี่ยฝรั่งขายเลย
ครับ
ก่อนหน้านี้ซื้อหุ้นกักตุนไว้ดักวายุภักษ์อ่ะดักตีหัว
อ๋อ
วายุภักษ์เข้ามาตีหัวเลยปีกหักเลยนกปีกหักคราวนี้มาดูเรื่องการลงทุนนะครับปีนี้ก็พูดได้ฟังแล้วว่าถ้าพันห้าร้อยจุดได้เห็นก็ถือว่าเก่งแต่ปีหน้าเนี่ยนักวิเคราะห์เขามองกันว่า
ครับ
ตลาดหุ้นไม่ได้ดีกว่าปีนี้นะครับ ปีนี้ถ้าเรานับจากต้นปีสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเราปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า จุด ถ้าพามาดูถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยก็เราบวกมา สามสิบห้า จุดนะ เท่ากับ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาเราบวกเดือนหนึ่งประมาณ สาม จุดนะครับดัชนี เดือนละ สาม จุดนะครับเพิ่มขึ้น นะครับส่วนปีหน้านะเขามองเนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองโลกในแง่ร้ายครับ มองไม่ดีครับ บางโบรกเกอร์ให้ให้เป้าหมายดัชนีไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุด มากกับ ล่าสุดมีประมาณ สิบ จุดครับ
โอ้
บางโบรกเกอร์เนี่ยมองไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จุด ก็มากกว่าล่าสุดประมาณ สามสิบห้า จุดทั้งปีนะครับ สามสิบห้า จุด
อ่ะแบบนี้นักลงทุนมันก็ถือเงินไว้เฉยๆนี่
มาก็ผมบอกแล้วไง ว่ามีเงินสดเก็บไว้กอดไว้เลยให้แน่นเลย
อืม
ให้มีตู้เซฟยัดใส่ตู้เซฟไว้
มันอยากใส่ตู้เซฟเลยนะ
มันมันไม่ได้เดี๋ยวคันไม้คันมือไปลงทุน
ครับ
นะ ไม่ลงไม่ว่าลงทุนอะไรมันตอนนี้มันมันสุ่มเสี่ยง
ใช่เห็นด้วยครับ
เราไม่เห็นอะไรที่ปิ้งเลยนะก็ปีหน้ามันจะมีนี่ก็จะต้องดูหลังวันที่ยี่สิบมกราคมทำขึ้นมาแล้ว ทั่วโลกสะเทือนขนาดไหน
ครับ
ก็ เรามองถึงปีหน้านะครับซึ่ง
ครับผม
ตลาดหุ้นไม่ดีก็หมายความว่า หมายความว่าเศรษฐกิจไม่ดี ด้วยถ้าเศรษฐกิจดีหุ้นก็ดีครับ
ครับ
เขามองนักวิเคราะห์มองก็มองจากพื้นฐานของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดีทำมาค้าขายไม่ขึ้นบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แปดร้อย หกสิบกว่าบริษัท จะมีกำไรเติบโตได้ไงครับ
มีกำไรเฉพาะไอ้บริษัทผูกขาดไอ้ที่รวยอยู่แล้วนะเป็นแสนแสนล้านอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบอะไรโอ้โหร่ำรวยกันเรียกว่า ใช้ศัพท์โทษนะครับท่านผู้ชมรวยกันชิบหายวายวอด
ไม่ก็
แต่คน ค้าขายธรรมดาชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยบ่นทุกคนแล้วมันจะไปได้ไงวะ
ครับ คนที่จะอยู่ได้และยังดำรงความมั่งคั่งต่อไปก็คือ หารับประทาน กับรัฐครับ
นั่น
ไม่ว่าโครงการรัฐหรือสัมปทานรัฐครับ
ครับ
หรือธุรกิจร่วมกับรัฐ นอกนั้นถ้าแบบว่าปากกัดตีนถีบต่อสู้เลยฮะ บนเวทีที่ แบบตรงไปตรงมา
ครับ
ไม่มีเส้นไม่มีสาย ลำบาก
ครับผม
ต้องบอกว่าลำบาก
ได้ครับพี่
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับ มันเหมือนกับว่าประเทศไร้ความหวังนะ เอ่อแต่ผมว่ามันไม่ใช่เพราะพี่สุนันท์พูดหรือที่ผมตอกย้ำซ้ำเติมเข้าไปนะครับมันเป็นความจริงนะครับสำหรับคนที่ทำการค้าขาย ส่วนคนที่กินเงินเดือนอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็มีแต่ความสั่นระทึก ว่า จะถูกเลิกจ้างวันไหน ปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับทั้งแผ่นดินในวันนี้ ย้ำคนค้าขายรายย่อยรายเล็กนะครับโอ้โหบ่นกันพึมมันมีแต่พวกเศรษฐีที่ทำผูกขาดกับรัฐแล้วก็ไปจับมือ สร้างอำนาจทางการเมืองกับนักการเมือง ไอ้พวกนี้รวยกันไปวันหนึ่งเนี่ยคนทนไม่ได้นะครับ คุณจะเจอบทเรียนที่เจ็บแสบแน่นอนสำหรับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ